บริษัทลาฐวิสาหกิจหวยพัฒนาจะได้ทดลองพิมพ์จำน่ายผลิตภัณฑ์หวย12ราศีโดยเพิ่มมือออกเลขรางวัลเฉพาะทุกวันอังคารและวันพรหัสเสิ่งจะได้จัดตั้งออกรางวัลงวดธมิรข้างวันวท,ที่2เดือนมังกรปี2อพนเจ็ีเป็นต้นไปเสิ่งคงประกอบรางวัลผลิตภัณฑ์หวย12ราศีมีคือดังนี้รางวัลเลข6กราศีต้องถือเรลียนตามลำดับแต่้ายหาขวา ซื้อหนึ่งพันกีบมูล่ารังวันหนึ่งตื้อสองห้อยล้านกีบรางวันเลขห้าล้าสีต้องถึกเรียนตามลำดับแต่สายหาขวาซื้อหนึ่งพันกีบมูล่าลางวันหนึ่งห้อยล้านกีบรางวัลเลขสี่ล้าศสีต้องถือเรียนตามลำดับแต่สายหาขวาซื้อหนึ่งพันกีบมูล่าลางวันสิบล้านกีบรางวัลเลขสามล้าศสีต้องถึกเรียนต่มลำดับแต่สายหาขวา ซื้อหนึ่งพันกีบมูลค่ารางวัลแปดแสนกีบรางวัลเลขลสองลาศสีต้องถือเรียนตามลำดับแต่ไส้หาขวาซื้อถือหนึ่งพันกีบมูลค่ารางวัลเจ็ดสิบพันกีบและรางวัลเลขหนึ่งลาศสีไทยต้องถือหนึ่งลาศสีไทยซื้อหนึ่งพันกีบมูลค่ารางวัลหกพันกีบรางวัลเลขเพิ่มโชคสำหรับผู้ที่ซื้อเลขหกลาศสีบริษัทร,รัฐวิสาหกิจหอยพั